สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Pixel Car Racer กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถคันนี้กันเลยนะครับ ที่ผมขับได้โคตรแรง มันเป็นรถที่แบบแรงมาก ใครอยากได้สูตรจูนก็สูตรจูนตามนี้เลยนะครับ ไปปรับอะไรกันก็ได้นะครับ แต่ผมก็ปรับแบบนี้ แล้วไปลองกันเลยนะครับ ด่าน street แล้วก็ด่านแบบด่านชิงมงกุฎ เราห้ามให้เส้นขีดข้างบน ขีดแต้มข้างบนหมดนะ เราได้เขานำไปก่อน เราชนให้เขาไปไกลกว่านี้ ได้เวลายัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วนะครับ มันต้องแรงแบบนี้ แรงจัด 467 474 474 แล้ว 448 451 มันได้ 485 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปกติไอตอนรอบนู้นมันวิ่งได้ 492 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่แบบนึกว่ามันจะไม่นับแบบตอนนั้น ตอนแบบสูงสุดมันนึกว่ามันจะนับตอนที่แบบสิขีดพลังข้างบนหมด ขีดแต้ม เราจะมา test dyno กันนะครับ แรงมาไม่ได้แรงอะไรมาก เร็วแรงทะลุนรก แค่ 3,000 กว่ามานะ ถ้ารวม น็อตด้วย น็อตก็คือถังแก๊สนั่นแหละ ผมใช้เป็น ดิมอนเหรอ ดิมอน 250 ช็อต คือตัวนี้คือแพงที่สุดแล้วนะ น่าจะ 2 ล้านกว่านะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน กับเจ้ารถที่โคตรแรง บ๊ายบายนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ